ผมพามาดูห้องพัดลมที่วารินทร์บีชรีสอร์ทนะครับ ลักษณะก็จะเป็น สไตล์บังกะโลเป็นหลังๆอย่างนี้นะฮะบรรยากาศ ของโซนด้านหน้ารีสอร์ทนะครับ ก็จะเป็นรีสอร์ท เป็นสไตล์บังกะโลแล้วก็หันหน้าเข้าหากัน แบบนี้นะครับ อยู่โซนด้านหลังของรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในห้อง ตรงหน้าห้องพักก็จะมีระเบียงแล้วก็มีเก้าอี้ให้2ตัวนะครับ ก่อนขึ้นไปก็จะมี ที่ล้างเท้าให้นิดหน่อย นะครับ เข้ามาเตียงจะเป็น1เตียงใหญ่นะครับ พักได้2ท่าน ห้องพักก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ ห้องพัดลมมีทีวีนะครับ ก็มีโต๊ะอยู่ข้างหน้าเตียงมันมีห้องน้ำในตัวนะครับ ในห้องน้ำก็จะเป็นโถ แล้วก็จะมีซิงค์ล้างหน้านะฮะมีกระจกบานเล็กๆ เครื่องทำน้ำอุ่นด้วย มีราวตากผ้าอยู่ด้านหลัง